สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ravenlok นะครับผม อยู่กับผม MaxKudasai เหมือนเดิมครับผม ให้ก็มาดูกันเลยครับเกมนี้ ตั้งชื่อ โอเค โอเค เรียบร้อยครับผมชื่อ เลือกเพศไม่ได้ใช่ไหมถ้าเป็นผู้หญิง อาจจะเป็นน้องหัวม่วงคนนี้แหละ โอเค ลุย นั่งอ่านหนังสืออยู่กับหมา ใต้ต้นไม้ต้นใหญ่ ดูดีกว่าน้องเป็นยังไงบ้าง ว่าไงเจ้าหนู ฮัลโหล สวัสดีเจ้าหนู โอ้โห โอ้โห ชื่ออะไรไม่บอกเลยนะ ของเลือกได้ เฮ้ยเจ้าวอฟเฟิล นายอยากได้อะไรจากกล่องนี้ไหม หมวกเท่แหวนหมวก โอ้ใส่แล้วเท่มากเลยเจ้าวอฟเฟิลเอ้ย เท่อยู่ตรงนั้นหรือเปล่าน่ะลูก เอามาช่วยย้ายของเข้าหน่อยมะ คุณพ่อเรียกไปช่วยย้ายของเข้านะครับ น่าจะย้ายเข้าบ้านใหม่ โอ้โห บรรยากาศดีดี อยู่ในฟาร์มนะครับผม อันนี้ใช่ไหมพ่อ แล้วก็ เราไม่ไหวแล้วที่จะปลูกผักสดๆตรงนี้น่ะ ย่าของลูกลีน่าต้องปลูกผักตรงนี้เต็มแน่นอนเลย มันอยู่ในสายเลือดนะ โอ้ เยี่ยมไปเลยคุณพ่อ ดีนะเนี่ยที่เราได้ สืบ บ้านเท่ๆอย่างนี้ต่อจากคุณย่าน่ะ ดีกว่าในเมืองเยอะเลย อากาศก็สดชื่น แต่ว่าเพื่อนหนูน่ะอยู่ในเมืองหมดเลยนะครับพ่อ ก็หาเพื่อนใหม่ที่นี่ดูสิ มันมีเรื่องให้ทำเยอะแยะเลยนะตรงเนี้ย รู้ไหมอยู่ในเมืองอยู่นอกเมืองอย่างเงี้ย มันสร้างตัวตนเราได้นะ แต่ว่าหนูชอบตัวตนของหนูอยู่แล้วนะ มันมีที่ให้เราพัฒนาตลอดเนี่ย ว่างั้นไหม พ่อ ฮ่า ไม่ต้องห่วงไปหรอกลูก เดี๋ยวลูกก็ชอบบ้านหลังใหม่ของเราเองแหละ แม่ไปดูในบ้านหน่อยล่ะ ดูว่าแม่ต้องการให้ช่วยอะไรหรือเปล่า โอเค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  ไปก่อนไปหาแม่ขอซนตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ตัวอะไรอ่ะ เห็นไหมครับ ข้างบนเนี่ยแก ตัวอะไรแป๊บหนึ่ง ตรงนี้เป็นโรงนา มีแทรกเตอร์เก่า พ่อจะให้ฉันขับไปรอบๆไหมเนี่ย อย่าขับเล่นนะครับ มันบ้านหมา อันนี้จะเป็นห้องเก็บของ เนี่ยห้องเก็บของเก่า ข้างๆมีฟืนด้วย บ้านหมานี่เหมาะสำหรับวอฟเฟิลเลย วอฟเฟิลเดี๋ยวอยู่ในบ้านหมานะ ให้เข้าบ้านปิดประตูกันให้ โห บ้านใช้ได้เหมือนกัน อันนี้คืออะไร นาฬิกานี่เหมือนใช้ไม่ได้เนี่ย อ๋อ นาฬิกาเหรอ เหมือนรูป หน้าตัวละครในเกมเซลดาเลย <laughs> แม่สวัสดีค่ะ เอ๊ะดูสิในที่สุดแล้วก็มีชั้นหนังสือใหญ่พอที่จะใส่หนังสือทั้งหมดของแม่ลงไปได้ โอ้ นั่นเยี่ยมไปเลยค่ะแม่ รอไม่ไหวแล้วที่เราจะได้ลงตัวอยู่ในบ้านหลังนี้สักที ลูกรู้ไหมคุณย่าน่ะเป็นศิลปินด้วยนะ หรือไม่ก็นักออกแบบชุดให้โรงละคร หรือว่าอาจจะเป็นช่างทำนาฬิกา อันไหนกันแน่เนี่ยแม่ รู้ไหมเนี่ย อ่าใช่ เหมือนคุณย่าจะทิ้งคอลเลกชันนาฬิกาไว้เพียบเลย ยังจำได้อยู่เลยว่าคุณย่าชอบเล่าเรื่องที่ที่หนึ่งอ่ะ มันเป็นที่ที่พิเศษมากๆเลยที่คุณย่าลูกเคยไปมา แม่ไม่รู้หรอกนะว่ามันเป็นที่จริงหรือเปล่า แต่ว่าของอะไรชิ้นที่นี่น่ะ มันได้มาจากเรื่องเล่าเรื่องนั้นแหละ ที่ที่พิเศษอย่างนั้นเหรอ ที่ไหนกันล่ะนั่นน่ะ มันเชื่อยากหน่อยนะ เรื่องที่คุณย่าเล่าให้ฟังน่ะ มันหนูมาจาก ในนิยายเลยแหละ โอ้นิยายเรื่องเล่าเหรอ หนูชอบนะ เอาไว้เล่าวันหลังแล้วกันนะ ลูกช่วยไปเก็บดอกไม้มาวางไว้บนโต๊ะกินข้าวหน่อยได้ไหม มันช่วยให้บ้านเราดูดีขึ้นน่ะ จัดไปค่ะแม่ ดอกไม้ใช่ไหม เมื่อกี้เห็นอยู่หลายดอกเหมือนกัน นี่ใช่ไหม ดอกไม้นี่ดูเยี่ยมไปเลย จัดไป ดอกที่สอง ต้องใช้ทั้งหมดสี่ดอก ที่ต้องไปดูโรงนาครับเหมือนจะเห็นอยู่ดอกสองดอก นี่โรงนานั่นไงเห็นไหมมีหูกระต่ายด้วย สวัสดีเจ้ากระต่าย มีอะไรด้วยอ้าวมุดหนีมุดหนี ดอกที่สาม อ่ะเจอดอกที่สี่แล้ว แย่จังชิงช้านี่มันหักอยู่ เหมือนจะสนุกนะ เดี๋ยวให้พ่อซ่อมให้พ่อซ่อมชิงช้าให้หน่อย หนูอยากเล่นชิงช้า บอกกินข้าวใช่ไหมนี่ใช่ไหม เรียบร้อยโอ้โหจัดสวยเชียว แม่เสร็จแล้ว น้อยดอกไม้วางไว้ในแจกันเรียบร้อยแล้ว โอ้ บ้านดูมีสีสันขึ้นเยอะเลย เออต้องไปทำข้าวเย็นแล้วสิ เวสต่อไปคือช่วยแม่เรื่องนาฬิกา ขอลูกช่วยหาไอ้กุญแจไขนาฬิกาให้หน่อยได้ไหม มันจะดีมากเลยถ้ากับเราทำให้นาฬิกาพวกนี้ยังเดินอยู่นะ กุญแจไขนาฬิกาใช่ไหม หรือเปล่า นาฬิกาชั้นสองล่ะ ขึ้นไม่ได้ ตรงนี้คือ เดี๋ยวเราขึ้นมาชั้นสองหลังจากที่เราเคลียร์กล่องพวกนี้แล้ว จะไป หนังสือของแม่บางส่วน นี่แค่บางส่วนนะ แม่เป็นนักเขียนใช่ไหม ฉันไม่เคยมีปล่องไฟมาก่อนเลยเนี่ย ไม่เคยมีเหมือนกันครับ โอ้แล้วเอา หมากรุกเอาวางไว้ตรงนี้ ให้เหยียบเล่นซะแล้ว นี่คืออะไรอะเหรียญเหรอ เหรียญอะไรอะ นี่ใช่ไหมโอ้นี่ไง อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อดูเหมือนจะเป็นกุญแจไขนาฬิกานะ ได้มาเรียบร้อยครับกุญแจไขนาฬิกา ตู้เย็นว่างเลยเหมือนต้องไปซื้อของมาแล้วแหละ ช้อปปิ้ง ขายเรื่องนี้เลยไหม ปึ๊บ ขายหนึ่ง เดินมาเลย สุดยอดขายหนึ่งได้ทั้งหมด เรียบร้อยครับแม่ โอ้นาฬิกาดูเยี่ยมไปเลย มันให้แม่คิดถึงคุณย่าเนี่ย ดีใจนะที่เราไม่ต้องเอามันเข้ากล่องเก็บของไปนะ หนูด้วยค่ะ เรียบร้อยอันต่อไปคือไปช่วยคุณพ่อข้างนอกใช่ไหม พ่อหนูมาช่วย เดินเล่นเสร็จแล้วคุณพ่อ มาแล้วคุณพ่อ ลูกเหมือนพ่อจะทำกล่องเครื่องมือพ่อหายเนี่ย จำได้ว่าหยิบใส่รถมาแล้วนะตอนเราออกมาเนี่ย ช่วยหาที่สีแล้วก็วางไว้ที่ แล้วก็ไปวางไว้ที่กล่องไอห้องเก็บของ ห้องเก็บของข้างซ้ายใช่ไหม หน้าแคมป์ไฟ กล่องเครื่องมือไม่ใช่เนี่ยพออยู่บนรถอยู่เลยเนี่ย นี่กล่องเครื่องมืออยู่บนรถอยู่เลยหาไม่เจอได้ไง ใช้งานลูกกระชัด รู้ทั้งรู้ว่าอยู่บนรถแต่ขี้เกียจหยิบไปวางใช่ไหมคะ ให้ตายเถอะพ่อเรา ส่วนพ่ออยากให้วางไว้ที่หน้ากล่องเก็บห้องเก็บของกล่องเครื่องมือ เรียบร้อย ไปบอกคุณพ่อว่าทำงานเสร็จแล้ว อืม ดูที่ทั้งหมดนี้สิ มันใหญ่พอที่เราจะทำโรงเพาะปลูกกันเลยเนี่ย greenhouse นะครับ พ่อหนูช่วยแม่ทำเสร็จหมดแล้ว เราขับรถเข้าไปในเมืองได้ไหมตอนนี้หนูเบื่อ จะไปเบื่อได้ยังไงล่ะ ดูสิข้างนอกมันสวยสักขนาดนี้ หนูแค่อยากอยู่ที่อื่น เอางี้ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยไปกัน โอเคไหม วันนี้ลูกลองไปดูที่โรงนาเก่าตรงนั้นดูก่อนสิ อาจจะเจออะไรสนุกสนุกข้างในก็ได้นะ แกลงนาครับผม มีกระต่ายอยู่ข้างบนจริงนะ ถืออะไรไม้เท้าเหรอ อ่ะหาย กุญแจจะเข้าได้เนี่ยไปเปิด อยู่ข้างหลังเนี่ยหันไปดูไม่ได้ โอ้ไม่เคยเห็นทีวีเก่าขนาดนี้มาก่อนเลยเนี่ย ทีวีเก่านะครับ มันล็อกเปิดไม่ได้ มีผ้าคลุมนี่เต็มเลยอะไรเนี่ย โอ้ชุดน้ำชานี่ยังดูดีอยู่เลยนะเนี่ย แม่จะชอบไหมนะ ชุดน้ำชา โอ้รูปภาพนี่โคตรเท่ เดี๋ยวต้องเอาไปไว้ในห้องบ้างแล้วแหละ กระจก หน้ากระจกมันดูแปลกๆนะเนี่ย ไปหาผ้ามาเช็ดดูดีกว่า ผ้าผ้า ในนี้ไม่น่ามีลองไปดูในบ้านดีกว่า สวัสดีเจ้าวอฟเฟิล วิ่งตามไปช่วยนะ สวัสดีครับแม่มีผ้าไหม นี่ปะเหลือง ใช่ อืมฉันเอาผ้านี้ไปเช็ดหน้ากระจกได้ เรียบร้อยได้ผ้ามาเรียบร้อยแล้ว ไอ้กระต่ายนั่นก็ยังอยู่ มีไม้เท้าด้วย งงอเหมือนพระจันทร์ เช็ดกระจกไหมเช็ดสิ เพราะ นั่นไง ไม้เท้ากระต่ายโดนดึงไปเฉยเลย โอ้ โอ้นี่ฉันฝันอยู่หรือเปล่านี่ นี่มันสวยสุดๆไปเลยที่นี่ เหมือนอยู่ในนิทานเลย นี่นะครับเนี่ย ไงกระต่ายที่หลบอยู่ตรงกี้ เออจริงๆด้วยนี่มันน่าตื่นเต้นสุดๆไปเลย ในที่สุดคำทำนายก็เป็นจริง ขอโทษนะคะนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย โอ้ฉันคิดว่าทุกคนรู้เรื่องเธอสิ โดยเฉพาะตัวเองเออตัวเธอน่ะ แล้วใครล่ะนั่นน่ะ ใครน่ะเหรอ Ravenlok ยังไงล่ะ คนที่จะช่วยเราปลดปล่อยจากราชินีผู้ชั่วร้ายทราลนี่ ไทรันนี่ คนที่จะมาช่วยโลกดูเนียของเรา ฮีโร่ของเรา ต้องมีเรื่องเข้าใจผิดอะไรกันแน่เลย มันไม่สามารถเข้าใจผิดได้หรอก จากในเรื่องเล่าของเราเนี่ย ในช่วงเวลาที่ดำมืด ฮีโร่ ฮีโร่ที่มีผมสีม่วงจะโผล่ขึ้นมาแล้วก็มาช่วยโลกของเรา แล้วก็เธออยู่นี่ไงล่ะ ยินดีต้อนรับ Ravenlok หวังว่าเธอจะพร้อมที่จะผจญภัยนะ ฉันก็มีผมสีม่วงก็จริงๆอะนะ และฉันก็ชอบผจญภัยซะด้วย ต้องอย่างนี้สิ เธอต้องฝึกฝนก่อนที่จะไปเจอราชินีได้ เดี๋ยวดูรอบๆนะ หาอะไรมาฝึกต่อสู้กัน โอเคครับผม สำหรับ Ravenlok ใน part นี้ขออนุญาตจบไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันครับ part หน้ามาหา โล่กับดาบแล้วก็มาฝึกกันการต่อสู้กัน มาดูว่าการต่อสู้เกมนี้เป็นยังไงนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ โอเคครับผมสำหรับ Ravenlok ใน part นี้ โอเคครับผมผมขอขออนุญาต โอเคครับผมผมก็ขออนุญาตจบ Ravenlok ใน part นี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่า part หน้าเราจะมาดูกัน โอเคครับ ก็ขออนุญาตจบ Ravenlok part ที่หนึ่งไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้า โอเคครับ ก็ขออนุญาตจบ Ravenlok part ที่หนึ่งไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยว part หน้ามาดูกันว่าระบบการต่อสู้ของเกมนี้จะเป็นยังไง และถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาให้ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ